เนี่ยครับทำให้เรา ไม่ต้อง ซื้อดินนะครับ ตลอด ระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ ประหยัดต้นทุนได้เดือนละประมาณ สองถึงสาม หมื่นเลยครับเพื่อนๆ จะเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ นี่ครับก็คือเศษ เศษ เศษผักที่เราตัดแล้วครับเนี่ยครับ เศษดินอะไรที่เราตักแล้วครับ พอเราหมักเสร็จแล้วครับเพื่อนๆผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับ นี่ครับมันก็ย่อยสลายหมดแล้วครับ ดินก็จะดำเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมันก็จะมีพวกเศษ พวกเศษอ่า เมล็ดของทานตะวันบ้างครับที่ที่ยังไม่ย่อยหมดนะครับ แต่ว่า อ่าดินอย่างอื่นก็ย่อยหมดแล้วครับนี่ครับเพื่อนๆครับเพื่อน นี่ครับเพื่อน เครื่องร่อนดินของเราครับ ดินที่ผ่านการร่อนนะครับเนี่ยครับมันก็จะ อ่าละเอียดแบบนี้ครับฟูๆนุ่มๆแบบนี้นะครับ นี่ครับคืออันนี้คือเราร่อนเสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นเศษต้นอ่อนนะครับ ที่เราตัดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำดินนะครับ อ่าไปกองไว้เพื่อที่จะไปหมักใหม่นะครับ นี่ครับนักซิ่งของเราครับ ชืบ แมวฟังฟัง สิช้าๆหน่อยสิ ช้าๆหน่อย อ่าค่อยๆมา ตืด ช้าๆแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะเอามากองไว้ ซิ่งเลยซิ่งเลย นี่ครับ เราก็จะเอามากองไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้ อ่า จุลินทรีย์เง่ากล้วยพอดอหนึ่งนะครับเราเอามาหมักไว้นะครับราดไว้ โอเค ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ Billy Organic Farm นะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา ทำการหมักดินนะครับดินเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะครับดินเพาะต้นอ่อนทุกชนิดแหละครับเพื่อนๆที่เราใช้ในสวนนะครับซึ่งตอนนี้เรามีทั้งต้นอ่อนทานตะวันต้นอ่อนโต้เมียวแล้วก็ต้นอ่อนผักบุ้งครับเพื่อนๆซึ่ง เราเพาะทุกๆวันนะครับมันใช้ดินปริมาณมากนะครับถ้าเราซื้อมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับก็ประมาณเดือนละ สองหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับค่าดินอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆซึ่งสองปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเราได้ทำการหมัก หมักดินเองครับเพื่อนๆดินที่เราใช้เสร็จแล้วครับดินที่เราเพาะเสร็จแล้วนะครับเราก็เอามากองแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ อ่าจะราดด้วยจุลินทรีย์เง่ากล้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยพอดอหนึ่งกับพอดอสามนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะราดราดไว้แล้วจากนั้นนะครับ เราก็จะ หมักทิ้งไว้ครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่า หนึ่งเดือนครับหมักหมักทิ้งไว้หนึ่งเดือนแล้วเราก็จะกลับมาใช้ใหม่อะครับเพื่อนๆโอเคครับ อันนี้ก็เราก็ไล่กองไว้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ น้ำนะครับ น้ำหมักไล่ราดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพอดอหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถขอได้จาก กรมพัฒนาที่ดินนะครับเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์เง่ากล้วยนะครับ ที่เราทำเองนะครับ ซึ่งเราทำ YouTube วิธีการทำจุลินทรีย์เง่ากล้วยให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ สามารถติดตามได้ใน YouTube นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็น น้ำนะครับเพื่อนๆ อ่าหนึ่งกระมังนะครับ จริงๆก็ใช้ถังอะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะกะเอานะครับ ก็ใส่ประมาณหนึ่งแก้วครับเพื่อนๆอันนี้จุลินทรีย์เง่ากล้วยนะครับ ครับ แล้วก็ตามด้วย พอดอหนึ่งครับ จริงๆก็จะมีพอดอสามด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยมันของกรมพัฒนาที่ดินก็หมดครับ อันนี้ก็หนึ่งซองเนี่ยครับ ผมก็จะใส่ประมาณสี่ สี่ส่วนนะครับ ชืบก็ หนึ่งซองก็ได้ประมาณสี่กระมังนะครับเพื่อนๆจริงๆอ่ะมันสามารถใช้ได้ ใช้หมักปุ๋ยหมักอ่ะได้เป็นหนึ่งพันกิโลเลยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคนซีให้มันเห็นกระมังด้วย เออ นี่ครับ ชื่อใช่สิแบบนั้นแหละ นี่ครับ คนให้ทั่วนะครับ โอ้นี่น้ำล้น เอ ชุบ เสร็จแล้วนะครับเราก็ เนี่ยครับก็ ใช้ราดแบบนี้เลยครับ ราดให้ชุ่มๆเลยครับให้ทั่วๆเลยครับ เดี๋ยว เนี่ยครับเศษพวกนี้ครับเพื่อนๆมันก็จะย่อยสลายไปเองเลยครับ เทสิ ปิดก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะซึมลงข้างใต้ไปเองครับ นี่ครับมันก็ ซึมลงข้างใต้แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวถ้าเราทิ้งชุดใหม่มาเราก็จะมา อ่าเอามาทับตรงนี้ต่อแล้วเราก็จะราดแบบนี้ครับแล้วก็ ทิ้งไว้หนึ่งเดือนนะครับเพื่อนๆ โอเค นี่สำหรับกองนี้ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำกองต่อไปครับ เข้ามาเลยสิ อาจจะต้องเกลี่ยเกลี่ยหน่อยนะครับเพื่อนๆ ครับนี่ก็เหมือนเดิมครับ ประมาณหนึ่งแก้วครับจุลินทรีย์เงากล้วยนะครับ ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรก็สามารถเอามาใส่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ชี้เข้ามาใกล้ๆเลย เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็จะ เอาน้ำราดเลยครับ ต้องแต่งให้มันแบบโอ้ข้างในนี่คือร้อนมากเลยครับเนี่ยครับ แต่งให้น้ำมันสามารถ ซึมเข้าได้นะครับ น้ำหมัก นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูอันที่เราหมักเสร็จแล้ว ซีนี่หมักเสร็จหมดแล้วเนาะ เนี่ยครับ เมื่อก่อนมันก็จะเป็น เมื่อก่อนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ค่อยๆหมุนสิเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆนี่ครับก็คือเศษ เศษ เศษผักที่เราตัดแล้วครับเนี่ยครับ เศษดินอะไรที่เราตักแล้วครับพอเราหมักเสร็จแล้วครับเพื่อนๆผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับ นี่ครับมันก็ย่อยสลายหมดแล้วครับ ดินก็จะดำเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมันก็จะมีพวกเศษ พวกเศษอ่า เมล็ดของทานตะวันบ้างครับที่ที่ยังไม่ย่อยหมดนะครับแต่ว่า อ่าดินอย่างอื่นก็ย่อยหมดแล้วครับนี่ครับเพื่อนๆร่วนเลยครับ โอเค นี่ครับ แป๊บหนึ่งเนาะ ครับเพื่อนๆ ก็ไล่ลาดเหมือนเดิมนะครับ อย่าให้อย่าให้กองมันหนามากแล้วค่อยแล้วค่อยราดน้ำหมักนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ไม่ซึมลงข้างล่างนะครับก็คือ อ่าก็ประมาณ ประมาณสัก สามสิบสี่สิบเซนเนี่ยครับเพื่อนๆเวลาเราเอามากองเสร็จแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยแล้วก็ค่อยราดนะครับแล้วก็รอบต่อไปเราก็ค่อยเอามาวางต่อแล้วก็ค่อยราดต่อนะครับถ้าเราเกิดว่าเราเอามากองดินกองใหญ่ๆสูงๆทีเดียวมันจะ น้ำหมักมันจะไม่ซึมลงข้างล่างครับเพื่อนๆต้องค่อยทยอยทำไปครับ โอ้ ซีเดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อย ซื้อ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวแบบเชื้อลงเชื้อราอะไรพวกนี้นะครับ แล้วผมจะให้ดูที่หมักก่อนหน้านี้ครับ คือข้างในเนี่ยครับเพื่อนๆ ตอนนี้มันร้อนมากเลยครับเนี่ยครับ มันกำลัง เกิดกระบวนการหมักอะครับเพื่อน อันนี้มันร้อนมากเลยครับ มันสามารถฆ่าเชื้อโรคไปในตัวได้เลยครับ โอ้ร้อนครับเพื่อน ฉะนั้นเรื่องเชื้อราเชื้อโรคอะไรเราก็จะไม่ค่อยเจอนะครับ ถ้ามันหมักสมบูรณ์แบบนี้ครับเนี่ยครับ ร้อนร้อน ข้างข้างข้างในมันจะร้อนนะครับ ซึ่งเราก็จะหมักไปหนึ่งเดือนนะครับ พอมันคลายความร้อนอะไรเสร็จแล้วก็ประมาณหนึ่งเดือนนี่แหละครับ เราก็สามารถใช้นำกลับมาใช้ได้นะครับ แต่ว่าที่เรานำกลับมาใช้ได้นะครับ ดินมันก็จะไม่ร้อนนะครับ เพื่อนๆดินมันก็จะเย็นละ เนี่ยครับ โอ้โหร้อนนะสิ ร้อน โอเค โอเค ราดให้ทั่วๆเลยครับเพื่อนๆนี่ เป็นกองดินของเรานะครับ สามารถประหยัดต้นทุนได้เยอะเลย ครับ เพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ สามารถ อ่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น อ่าดินที่ผ่านการหมักเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ เนื้อดินก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆเย็นแล้วครับไม่ร้อนแล้วครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรา เราจะเอาไป ไปร่อนก่อนนะครับ เพื่อที่ให้อ่า ดินที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆอะครับละเอียดหน่อยครับเพราะว่าเวลาเราปลูกต้นอ่อนอะไรพวกนี้ครับมันจะได้ ปลูกได้ง่ายครับจัดการได้ง่ายครับ มันก็จะมีแบบ อ่าเป็นดินบาง บางอันที่ยังเป็นก้อนอยู่ครับเพื่อนๆเราต้องเอามาร่อนให้ละเอียดครับ โอเค พอแล้วสิ ชึบ โอเค นี่ครับคนนี้ครับหล่อครับ โสดครับ <laughs> แล้ว จากนั้นนะครับเราก็จะเอามาใส่เครื่องร่อนของเรานะครับ ชูอันนี้ประดิษฐ์เองครับ พอดีเพื่อนเขาทำให้ครับ นี่ก็จะเป็น เครื่องร่อนของเราครับนี่ครับเพื่อนมันจะเป็นมันจะมีบางอันที่มันเป็นก้อนแบบนี้ครับก้อนใหญ่ๆแบบนี้ซึ่งเราจะทำให้มันแบบละเอียดนะครับ น็อตเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> นี่ครับเพื่อน นี่ครับเพื่อน เครื่องร่อนดินของเราครับ ดินที่ผ่านการร่อนนะครับเนี่ยครับมันก็จะ ละเอียดแบบนี้ครับฟูๆนุ่มๆแบบนี้นะครับ นี่ครับคืออันนี้คือเราร่อนเสร็จแล้ว คือเวลาเราใส่ในถาดนะครับมันจะได้ใส่ง่ายครับเพื่อนๆถ้ามันยังเป็นก้อนอยู่มันมันจะใส่ยากครับแล้วมันมันจะไม่มันจะไม่เสมอกันนะครับซี่เดี๋ยวลองลองลองใส่ในถาดนะ ปุ๊บเนี่ยเออสักสองถาด ฟืบ นี่ครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับเวลาเราเกลี่ยครับเพื่อนๆมันก็จะ เกลี่ยง่ายอะครับ นี่มันก็จะเรียบแบบนี้ครับเนี่ยครับเพื่อนๆมันก็จะเรียบแบบนี้ นี่ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะ เอาพวกเมล็ด ต้นอ่อนทานตะวันต้นอ่อนผักบุ้งหรือว่าต้นเหมี่ยวอะไรที่เราทำอะครับก็จะเอามาเพาะ ต่อครับเนี่ยครับมันก็จะเพาะง่ายครับมันเสมอกันครับเวลาเราหว่านมันจะหว่านง่ายครับ นี่ ชึบ โอเคประมาณนี้ครับเพื่อนๆง่ายๆเลยครับเราก็ นี่ครับ ไม่ยากเลยครับเพื่อนๆสามารถลดต้นทุนได้เยอะมากเลยครับนี่ก็จะเป็น อ่า โรงเรือนเก็บดินของเราครับหมักดินของเรา ครับอันนี้ก็จะเป็นโรง อ่า หมักดินเพาะ ต้นอ่อนของเรานะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็จะทำเป็น อ่ ลง เพาะแบบนี้ครับเนี่ยครับ ใช้เป็น พลาสติกใสอะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้แดดส่องเข้ามาได้ครับ ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ชู นี่ก็คือ ดิน ที่เราหมัก ไปแล้วบางส่วนนะครับส่วน ตรงนู้นก็ ยังไม่ได้หมักครับก็จะเอาปากกองแบบนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆแล้วก็เราก็จะไล่ ไล่เรียงไปเลยครับ ล็อตที่หนึ่งล็อตที่สองล็อตที่สามล็อตที่สี่แบบนี้ครับ เวียนกัน ใช้อะครับเมื่อครบหนึ่งเดือนแล้วก็ เราก็จะ เวียนมาใช้